สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกอบัวพามาเที่ยวที่ปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะอำเภอปากช่องก็เป็นอำเภอที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มีคาเฟ่มีรีสอร์ทสวยๆนะคะ หลายแห่งเลยทีเดียว แล้วยิ่งเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดหรือมีวันหยุดยาวติดกันเนี่ย ผู้คนก็จะแห่มาเที่ยวที่ปากช่องนะคะที่เขาใหญ่กันเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถึงขั้นบางทีที่อาจจะมีรถติดเลยทีเดียว วันนี้พามาแนะนำให้รู้จักกับคาเฟ่นะคะ เปิดใหม่อยู่ที่อำเภอปากช่องนี่เองนะคะ ก็มีชื่อว่านี่เลยค่ะ Art Tree Cafe นะคะ เขาใหญ่ Art Tree Cafe นะคะ ก็ ถ้าค้นใน Google นะคะ ก็จะพิมพ์คำว่า Art Tree Resort นะคะ ก็จะเจอนะคะ ก็มาตาม Google Map ได้เลยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นโซนของรีสอร์ทที่พักที่เป็นส่วนตัวเหมาะสำหรับมาเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็จะมีในโซนของที่เป็นร้านอาหารกับคาเฟ่แยกส่วนกันนะคะ ร้านอาหารจะอยู่อีกฝั่ง ฝั่งหนึ่งคาเฟ่ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งคนละซ้ายกับขวานะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรีสอร์ทสวยๆแล้วก็เป็นสวน นะคะ ประดับประดาด้วยสวนดอกไม้ต่างๆ เช่นดอกกุหลาบนะคะ ต้นสนต้นไม้ประดับต่างๆนะคะ เป็น รีสอร์ทที่มีความลงตัวนะคะ ครบทุกอย่างก็คือมีทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะ เหมาะแก่การที่จะพา ครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เป็นอย่างยิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมบริเวณรอบๆนะคะว่ามีอะไรให้เราดูกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่พักนะคะ ก็มีหลากหลายรูปทรงรูปแบบนะคะ โดยปกติแล้วก็เขาจะกั้น นะคะ ไม่ให้ นักท่องเที่ยวที่มาแค่เฉพาะในส่วน โซนของร้านอาหารหรือเครื่องดื่มลงมาในส่วนของที่พักนะคะ ให้ไว้สำหรับเฉพาะลูกค้าที่เข้าพักเท่านั้นนะคะ ก็จะ เป็น โซนที่สำหรับลูกค้าที่เข้าพักก็มาเลือกนะคะ ว่าจะได้พักห้องไหนแบบไหนนะคะ มีหลากหลายลักษณะแล้วก็สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น เวลาบ่าย 3นะคะ แดดค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียว นะคะ มีรถกอล์ฟวิ่งบริการ ลูกค้าที่มาพักด้วยนะคะ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนี่ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ กลางคืนเขาก็จะเปิดไฟ กลางวันก็เย็นๆหน่อยถ่ายรูปได้นะคะ ตอนนี้ก็จะหยีตาหน่อยเพราะว่าแดดร้อนมากนะคะ แต่กลางคืนเปิดไฟก็น่าจะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นเอาก้อนหินมาจัดเป็น โซนนั่งเล่นเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ ต้นไม้จริงนะคะ ต้นสนต้นไม้จริงแต่ว่ามองดูแล้วเหมือน พลาสติกเลย แต่จริงๆแล้วเป็นของจริงนะ เป็นของจริงนะคะต้นไม้จริง แล้วก็ ที่ไหนก็ต้องมีนะคะตู้โทรศัพท์เนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เดินสาย ก็คือเอามาตั้งไว้เฉยๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น มุมที่ นักท่องเที่ยวอ่ะนิยมมาถ่ายภาพกันตรงนี้เยอะที่สุดเลย นะคะมุมนี้นะ เป็น ไฮไลท์นะคะ ที่ นักท่องเที่ยวที่มานะคะ จะชอบมายืนถ่ายภาพกันตรงมุมนี้แหละนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เห็นอยู่ทาง ตู้โทรศัพท์สีเหลืองๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนคาเฟ่ค่ะตรงนี้จะแยกกันนะคะระหว่างคาเฟ่กับร้านอาหารนะคะ ใครจะทานเครื่องดื่มนะคะก็แวะโซนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็โซนทางนี้นะคะ
ปั๊มน้ำมันนี่ใช้ได้ไหม
ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ปั๊มน้ำมันน่าจะใช้ไม่ได้อะ น่าจะโชว์ เป็นอะไรอะ จุดที่เขามาตั้งให้โชว์ให้ เราได้มาถ่ายรูปเก๋ๆ นี่ก็จะมีผู้คนเยอะหน่อยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นติดกันกับวันหยุดยาวนะคะ นักท่องเที่ยวก็
ร้านเนี่ยก็เป็นร้าน
พอสมควร ฝั่งนี้จะเป็นร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่า Art Tree Cafe นะคะก็จะมีรูปปั้นที่เป็นแนวอาร์ตศิลปะ ให้เราไปยืนถ่ายภาพสวยๆเก๋ๆนะคะไปโพสต์ลง Facebook ได้นะคะ ทางนี้มี ไก่สีเหลืองๆนะคะนั่งยกนิ้วแล้วก็เชิญชวนให้เราเดินไปรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวพามาดู ตรงเขาใหญ่ อาร์ททรีฟู้ดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของ ร้านอาหารนะคะ นี่แหละค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารนะคะใครหิวข้าวนะคะก็แวะตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ อยากทานอยากดื่มเครื่องดื่มเย็นๆก็แวะไปโซนนู้นนะคะแล้วก็ ค่อยไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆนะคะหรือถ้าใครพักอยู่ที่นี่ก็ เข้าที่พักนะคะเย็นๆก็ค่อยออกมาเดินเล่นก็ได้นะคะก็เป็น ที่พักที่มีครบทั้งร้านอาหารร้านคาเฟ่ครบจบในจุดเดียวนะคะแล้วก็เพิ่งเปิดใหม่มาได้ประมาณ4 ปีนี้เองนะคะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาเขาใหญ่นะคะแวะมาปากช่องก็แวะมาได้ที่นี่นะคะ